สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ คปภ.สัมมนาให้ความรู้ด้านการประกันภัยแก่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ที่โรงแรมหัวหินแมริออทรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชัยยุทธ มังศรี รองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย รองเลขาธิการคปภ.เป็นประธานเปิดการสัมมนาและการบรรยายภายใต้โครงการส่งเสริมให้ความรู้ด้านการประกันภัยและการฉ้อฉลประกันภัย ให้แก่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม และประชาชนเชิงรุกในชื่อ Red Journey to Protection ปฏิบัติการ OIC Hero เปิดกลยุทธ์โตได้ไม่ล้มปราบฉ้อฉลไม่เป็นเหยื่อ โดยมีนายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการ สายกฎหมายและคดีสำนักงานคปภ.นายชาญชัยชรานนท์นิวัฒน์ผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนจากสมาคมประกันวินาศภัย ผู้แทนจากสมาคมประกันชีวิต และผู้ประกอบการ SMEs ในพื้นที่ให้การต้อนรับ ภายในงานมีการให้ความรู้ในหัวข้อการประกันภัยสำหรับธุรกิจ SMEs ที่เกี่ยวกับหลักการประกันภัยประเภทการประกันภัยที่จำเป็นต่อธุรกิจ การบริหารความเสี่ยงของธุรกิจด้วยการประกันภัย หลักการที่จำเป็นในการพิจารณาทำประกันภัย รวมถึงกรณีศึกษาต่างๆที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้ในหัวข้อการฉ้อฉลประกันภัย ที่เกี่ยวกับรูปแบบการฉ้อฉลประกันภัย ซึ่งมีความหลากหลาย เช่นการฉ้อฉลทางอิเล็กทรอนิกส์ การชักชวนให้กระทำความผิด การหลอกลวงที่มาในรูปแบบการประกันภัย ทั้งจากตัวแทนประกันภัย นายหน้าประกันภัย ผู้ประเมินวินาศภัย ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ระบบธุรกิจประกันภัย เศรษฐกิจและสังคมในวงกว้าง โดยมีผู้ประกอบการและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมาก นายชัยยุทธ มังศรีกล่าวว่า โครงการส่งเสริมให้ความรู้ด้านการประกันภัย และการฉ้อฉลประกันภัยให้แก่ผู้ประกอบการขนาดกลาง และประชาชนเชิงรุกมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการประกันภัยสำหรับภาคธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจ SMEs นั้นมีความเสี่ยงต่างๆได้ง่าย การบริหารความเสี่ยงด้วยการประกันภัย จึงเป็นตัวช่วยให้สายป่านในการทำธุรกิจนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้มีความแข็งแรงต่อไป กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยสายกฎหมายและคดี สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจภัย สำนักงานคปภ.
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจด้านประกันภัยเชิงรุก ให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจขนาดย่อมหรือผู้ประกอบธุรกิจ SMEs ได้เข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข ความคุ้มครอง ตลอดจนข้อยกเว้นของกรมธรรม์ประกันภัยประเภทต่างๆ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัย ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของบุคคลหรือธุรกิจของตนเอง พร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย ให้แก่ประชาชนและผู้เอาประกันภัย นายองครักษ์ทองนิรมนกล่าวว่า ขอขอบคุณสำนักงานคปภ.ที่เลือกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่เป้าหมายในการให้ความรู้ด้านประกันภัย แก่ผู้ประกอบการ SMEs อันจะเป็นประโยชน์ต่อการนำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยงภัยต่อการประกอบธุรกิจ เนื่องจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความหลากหลายทางด้านอาชีพ การประกันภัยเพื่อธุรกิจจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจภายในจังหวัดประจวบให้เป็นไปได้อย่างมั่นคง
เดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะครับ
หน่วยงานเตรียมช่วยซ่อมแซมบ้านให้ครัวเรือนเปราะบางค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำ พร้อมด้วยนายเจษฎาทิติเวช พัฒนาการอำเภอชะอำ สำนักงานเทศบาลตำบลนายาง ผู้ใหญ่บ้าน ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมรังสี วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอชะอำ ร่วมลงพื้นที่ให้การดูแลช่วยเหลือนางพัฒน์แซ่โคอายุ 88 ปี ที่บ้านเลขที่ 103 หมู่ 10 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยทางคณะได้ให้การช่วยเหลือดำเนินการ เตรียมซ่อมบ้านพักอาศัยให้ใหม่ขนาด 4x4 ตารางเมตร ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการผู้สูงอายุและผู้พิการ ขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมไปทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเพชรบุรี พัฒนาทักษะอาชีพให้สมาชิกในครัวเรือน เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ในการนี้พระเทพวชิรโสพล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 90,000 บาท ให้ดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านให้แล้วเสร็จ ให้พร้อมอยู่อาศัยได้ แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 2 เดือน ในเดือนมกราคม 2567 โดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางมารับมอบบ้าน ก่อนส่งมอบต่อนางพัฒน์แซ่โคได้อยู่อาศัย
สวัสดีครับกับผมในนามของนายอำเภอชะอำวันนี้ก็ได้มาร่วมกับผู้นำ
ที่กำนันอะไรที่ ตำรวจห้ามไปรวดถังพลาสติกเนี่ย
ส่วนราชการนะครับ ท่านพนักงานอำเภอรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านและก็ภาคเอกชนนะครับ ในพื้นที่ก็มาเยี่ยมเยียนคุณยายนะครับ ท่านหนึ่ง ซึ่ง เราพบว่าท่านมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับว่าตามสภาพเนี่ยก็ คือท่านอายุ 88 นะครับ เดินไม่ได้ฮะต้องนั่งได้อย่างเดียว แล้วก็อยู่กับหลานเพียง2 คน กลางวันหลานก็จะไปทำงานยายก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ก็เรามาพบเมื่อเดือนก่อนก็เพราะว่ายายท่านลำบาก นอกจากเดินไม่ได้แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ ครั้งนี้ก็เราได้รับความเมตตาจากวัดพระเชตุพนนะครับ ซึ่งมีส่วนแยกอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมรังสี ก็ทางเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้มาเยี่ยมคุณยายด้วยกันกับทางพระอาจารย์นะครับ และท่านก็มีความเมตตาที่จะให้งบประมาณมา 50,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นงบของทางวัดนะครับ แล้วก็ให้ทางพื้นที่เนี่ยดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงให้ใหม่เลยในงบ 50,000 บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางพื้นที่ก็วันนี้ก็ได้มา ชวนส่วนราชการต่างๆมาดูพื้นที่มาดูโครงสร้างมาดูว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งการปรับปรุงที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าจะให้แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับนะฮะก็จะได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณยายท่านด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ